โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ Server NVG นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็แอดมินเนี่ยอัปเดตไซตามะเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือแบบว่าให้ใช้เอาของเก่าเนี่ยไป craft เป็นของใหม่นะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูโต๊ะ craft กันก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไอ้เหี้ย เห็นบอกมีซองมีอะไรเข้ามาสำหรับใครที่ตามมานะครับ นี่กล่อง 50 นะครับแอดมินแจกนะครับ ใครที่ตามมานะครับ ไปโพสต์ตามได้นะครับ จะได้เป็น กล่อง 50 เนี่ย 30 กล่องนะครับ ทุกคนใครที่ตามมาเนี่ยก็อย่าลืมไปโพสต์ตามกันด้วยนะครับ ก็มีของหลายอย่างเลยนะ ของในกล่องก็มีโซโลโรชิหรือว่าจะเป็นเซตยูตะนั่นเองนะครับ เซตยูตะเนี่ยก็เป็น S บวกนะทุกคน ก็มีโอกาสออก S บวกนะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า เปิดให้ดูเลย เปิดให้ดูเลย ไปไม่ถึงฝัน โอ้โห50ล้วน เย็ดเป็ดมันเกลือไอ้เหี้ยใครที่ตามมาก็ ไปโพสต์ได้นะครับ ตาม 2x อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมขอทิ้งเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นกล่อง 150 เนาะก็จะมี A บวกเริ่มต้น A บวกสูงสุด S บวกนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวไปยิงให้ดูด้วยรีวิวเสร็จเดี๋ยวไปยิงให้ดูด้วยนะ ก็เดี๋ยวเปิดก่อน skip ไปเลย โอ้โห A บวกล้วน อ่ะเปิดแบบหมุนหน่อย เปิดแบบหมุนหน่อยได้เลยครับ เปิดแบบหมุนหน่อย โอ้โห เลยหมดเลยของดีๆ โอ้ ดวงกูมันดีขนาดนั้นเลยหรือไงวะ ไอ้เหี้ย อีกสักหน่อยไหม มา โอ้โห มันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับแอดมินโอ้โห โอ้ย หมดยังเนี่ยแต่ rate ผมว่าถือว่าโอเคนะ มันก็ได้ มันเป็นกล่องเติมอะกล่อง150อะเติม1,000เมื่อกี้ถือไปประมาณเท่าไหร่วะ40หรือ30กล่องนี่แหละ ก็ถือว่าได้เรื่องอยู่นะ ก็ S บวกก็ออกมาเยอะ มีตัวละครยาโตะออกมาก็เฟี้ยวนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวไอ้ไซตามะนะครับ ไม่รู้ใช้อะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะครับ มี3ชิ้นก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย มันมีกล่องให้อยู่แอดมิน add ไว้ให้อยู่นะครับ อ้าว เปิดมาเจอเลย โห20%เองเหรอ ครบเซตอะนะ อันนี้แบบหายแล้วหายเลยนะนี่ อ่ะลองเพราะว่าเซตมันน่าจะ damage ลดลงปะ โอ้ลดลงจริงไอ้เหี้ย โอ้ยไซตามะกลางละ ก็สามารถนำไปตีบวกได้ ใครที่อยากให้ damage กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็98นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ใช้ ฮะ ใช้2ชิ้นเลยเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย กูใช้2ชิ้นเลยเหรอ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดใช้บัตรนี้กับอันนี้ใช่ไหม ไอ้เหี้ยใช้2ชิ้นเลยเหรอ2ชิ้นอัพเป็นบวก1อะนะ ก็ถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดแหละ แต่แค่แบบ เอาไปเผาเพิ่ม นะ คิดว่า อ่ะตีเลย อ๋อใช้ โอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โอกาสติด 30% ใบกันแตกต้องเข้ากูละมา ซื้อก่อนเลย PC เยอะครับ <coughs> กูว่าปืนกูหมดก่อนอะ เอาจริงปะ อาตีเลย เอาลืมใส่กันแตกไอ้เหี้ย ตีให้ดูเลยหายไอ้สัตว์หายไปแล้วหนึ่ง หายไปแล้วหนึ่ง เอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ใช้แค่ไอ้นี่ดิใช่ปะ เฮ้ย ถูกปะวะ มันหายไปเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย อย่างนี้ก็ เอาแค่ชิ้นส่วนมาตีได้ดิ นะเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะ รู้สึก ขอเก็บก่อน เอาไปแค่นี้พอเอาไปแค่นี้ก่อน อ่ะ เฮ้ยแบบนี้ก็ตีได้ดิเอ้ยนี่อ่ะเราใช้ตีได้เลย เฟี้ยวดิอย่างเงี้ย อ๋อนี่ก็แตก1-1ครับนี่ ใช้ตีได้เลยนะมีชิ้นเดียวก็ตีได้นะครับ โอ้โห เอาหาย หายเลยเฮ้ กูใช้การแตกกูยังหายอีกเหรอ หายไอ้เหี้ย โอ้ชิต มันก็เหมือนกับว่าเอาของเราไปเป็นวัตถุดิบด้วยป่ะอย่างนี้ เออว่ะ ไอ้มีแม่งหมอจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ว่า ผมคิดว่าถ้ามันติดอ่ะถ้ามันติดมันก็แบบสามารถนำไปเล่นได้เลยไง เข้าใจเขาอยู่นะอันนี้ ถ้ามันติดมันก็โหดเลยอ่ะ เนี่ยอ่ะตี ต่อให้เราใส่กันแต่ถ้างั้นเราไม่ใส่กันแตกก็ไม่เป็นไรดิใช่ปะ ถ้าไม่ใส่กันแตกก็ไม่เป็นไรนี่ โอ้แต่ 30% มันติดยากไปวะไอ้เหี้ยหายไปเยอะแล้วนะ อะ ไอ้เหี้ยหาย2กระบอก เราต้องใช้กันแตกครับอย่างนี้ต้องใช้กันแตกนะ ไอ้เหี้ยติดให้กูไม่ได้ 30% ขอร้องล่ะ หายโอ้โหต้องใช้กันแตกนะครับถ้าไม่ใช้กันแตกไซมึงหาย โอ้โห 30% จริงเป้าวะ ฮึ มึงเคลียร์กูหน่อยดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย ไอ้เหี้ยคลิปก่อนกูดวงดีไงคลิปก่อนกูดวงดีคลิปนี้จัดให้กูดวงไม่ดีว่างั้น ไอ้แอดมินมึงกวนส้นตีนกูละโอ้โหหมดใส่แอดมินหมดคลังอ่ะ กูยังไม่ติดเลยอ่ะโอ้โห กูยอมใจว่ะ มาครับทุกคนก็แอดมินก็ add ของมาให้แล้วนะมันมีประมาณ10กว่าเซตนะครับก็เดี๋ยวยังไงเรามาตีไอ้ลูกซองกันดีกว่าไอ้เฮ้ยกูงอมว่ะไอ้ตีไอ้นั่นอะมาตีลูกซองกันดีกว่า1ที เบ้งเอาติดเลยเนี่ยติดเลยเนี่ย 20% มึงติดอ่ะ แต่แตกมึงแบบว่าโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ซองบั๊กอยู่ปะเนี่ยน่าจะบั๊กอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ก็ มันก็เฟี้ยวแหละเนี่ยซองไซตามะนะครับ <coughs> ก็ถามว่าเฟี้ยวไหมก็ได้อยู่นะแต่นะลองอีกกระบอกหนึ่งอะ 20% นะ แตกครับอันนี้คือหายเลยนะ อีกรอบ แตกครับ อีกรอบ แตกครับไอสัตว์เอ้ย มันต้องงั้น หมดครั้งแล้วไอ้เหี้ยมาตีบวกหนึ่งอันนี้ตีบวกหนึ่งเราต้องเอาให้ติดนะ เอาให้ติด ครบเซตหนึ่งรอบพอ แค่ 30% มันติดยากขนาดนั้นเลยเหรอกูถามจริงๆเหอะ30% กูนี่มันติดยากขนาดนั้นเลยหรือไงไอ้เหี้ย 20% เนี่ยเมื่อกี้กูติดกดไป5ทีเนี่ยกูติดแล้วเนี่ย แค่นั้นนะครับผม ก็ต้องใช้การแตกนะถ้าไม่ใช้การแตกเนี่ยมัน จะหายพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่ใช้การแตกของจะหายไป นะครับ ประมาณนั้น ไปใส่หัวต่อ ก็คือต้องตีนะครับใครที่อยากเล่นไซก็ตอนนี้ก็ต้องตีบวกนั่นเองนะครับ ตีพวกของวัตถุดิบเนี่ยก็หาง่ายๆนะไปฟาร์มกันก็ได้นะครับใครที่แบบว่ามันจะมีคนที่แบบว่าเป็นแบบว่า <coughs> มันจะมีคนที่แบบว่าเป็นสายฟาร์มอยู่อ่ะก็ลองไปถามซื้อเขาดูนะครับเขาน่าจะเก็บของมีของกันเยอะแยะนะครับก็ไปหาถามดูเด้อ ก็ไม่รู้ละ เรามาแค่ทำคลิป ซื้อบัตรกันแตกก่อนครับ โอ้ แป๊บนึงนะ ฮะ ไอเทมป้องกันไม่เพียงพอ อ๋อโอเคลืม ปืนน่าจะบั๊กอยู่ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้ามาเล่นให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยคนน่าจะตีบวกกันละเป็นตีบวกพวกไซพวกอะไรกันละนะครับ ประมาณนั้น มา ติด มึกติดให้กูสักทีเถอะไอ้เหี้ยจะไปยิงแล้วอยากเล่นแล้วฮัลโหล ไอ้เหี้ยแต่ว่าติดตีบวกตียากเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไปนะแม่งตียากเหมือนกันนะ ตัวกูหมดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวไซกูหมดแล้วเนี่ย ติดให้กูสักอันเถอะ10 กว่าตัวเนี่ยติดให้กูสักอัน ติดให้กูสักอัน นะ ตัวสุดท้ายมี10 กว่าตัวมึงติดตัวสุดท้ายโอ้โห โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้ใส่เข้าไปแล้วหลุดเลยนะก็น่าจะยังบั๊กอยู่นะครับทุกคนก็ไว้เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจัดให้หมดเลยทั้งปืนทั้งไอ้นี่เลยนะครับ ก็เขาน่าจะแก้แล้วแหละถ้าสมมุติว่าผมมารอบหน้านะครับแต่หัวเหลือเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยตัวกูหมดอ่ะ โอเคคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เล่นเป็นพวกของโปรโมชั่นนะก็มีไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง มีนะก็เล่นเป็นของโปรโมชั่นเนาะทุกคนคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปนัวๆให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับโอ้ยเฮียมันมากันแล้วมันเล่นของใหญ่กันด้วยนะทุกคนไม่มีแต่รุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะ มิกซองด้วยโอ้โหเย็ดแม่ โอ้โหกูสัตว์เลี้ยงกูช่วยไหมเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมมันยิงกูแรงจังวะ เฮ้ย เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่ เฮ้ยวัยรุ่นมึงไม่เจ็บเลยเหรอ มึงไม่เจ็บเลยเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูรูดมันหลายเม็ดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย รู้สึกเหมือน VS ทรงจะดีกว่าเลยว่ะ โอ้โห ไอ้ที่ปีศาจเลี้ยงกูก็ไม่ช่วยนะมึงเยอะขนาดนี้ มันก็ช่วยแหละแต่แค่แบบ ไปเลย ไอ้ครับ CPU เหรอ ไอ้ครับ CPU เหรอ เฮ้ยมันพวกไหนพวกไหนวะเนี่ย รับที่อ่ะ ไอ้นี่มีของวะกูรับถูกคนไหมเนี่ยไม่มีของกันไหมเนี่ย เฮ้ยสวยสวยไอ้นี่มีของไอ้นี่มีของเฮ้ย ไอ้เหี้ยแตก โอ้ย โอ้กูยิงใครไม่ตายเลยเอาตายหนึ่ง ตายสอง ชนไม่ได้ครับชนไม่ได้อย่างนี้ชนไม่ได้
ตีหน่อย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 
ตามมาเด้
ตีหน่อยเฮีย
โอ้ชนไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่มีของเว้ย
ตีไม่ตีเกอร์ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงลองเชิงเหรอ อ๋อทีมกูนี่หว่า เอาเด้ <coughs> สวย โอ้ มันดูอึดๆยังไงไม่รู้อ่ะ บันดิบันดิ โอ้โห เกือบหลับนะกูซิ โอ้โหเกือบตายเหี้ย มึงลากกูคมยังวะ ไอ้น้องขึ้นมาได้ไหมเนี่ย โอ้โหกี่องค์วะเนี่ย ไอ้เหี้ยยาโตะเต็มเซิร์ฟเลย ไอ้เหี้ย มาดิปิดห้องปิดห้อง ปิดห้องกูก็ตายดิ ไหวไหวแล้วไหวเว้ย โอ้
เฮ้ยหัวตี้มึงติ๊กเกอร์ไปดิเลขศูนย์อะ
ตาย <laughs> ตีกู ช่วยอยู่ครับมีคนช่วยอยู่ โอ้ย มีตัวตึงช่วยอยู่มีตัวตึงช่วยอยู่ เอาเดี๋ยวดิ โอ้โหกูแตก โอ้มันดูแบบยิงไม่เข้าเลยอ่ะ VS มันดีกว่าหรอ ไม่รู้ว่ะ เอาอีกสักรอบ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เข้าขึ้นไปขึ้นไปก็แตกไอ้เหี้ยไม่ไหวเลย
โว้ย กูเล่นหมูกูสาเล่นหมูไม่มีใครมาเล่นกันเป็นเพื่อนกูสักคนเลยไอ้เหี้ย
มา ลุยแล้วอุ้ย มากูเล่นดีๆแล้วพวกมึงยากแล้วกูบอกเลย
พี่เกอร์ไปมา
โอ้ยเหี้ย โอ้โห โอ้สองก็บอกไอ้เหี้ย
พี่เกอร์รับตี้พวกผมดิพี่
โอ้โหทีมงานกูเฮ้ยมึงออกมาดิน้อง ครับที่พวกผมอะไรตี้กับอีกคนอยู่น้อง
ไม่ใช่นี่หว่า
โอ้โห มึงหลุดเดี่ยวมาเจอกูดิ มึงหลุดเดี่ยวมาเจอกูดินั่งดีๆแล้ว มาเด้ อ๋อเหี้ยนี่ อยู่ไหนวะลูกน้องกู มึงไปเล่นอะไรเนี่ยตรงนั้นอ่ะ มันมีอะไรวะ มึงพากูขึ้นมาเล่นเนี่ยมันมีอะไรวะตรงเนี้ยอะน้องบอกพี่ทีดิ ต้องซื้อน้ำวิ่งอีกจังหวะเอ้ยเอาดิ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 
ที่ไหนที่ไหนเพื่อนเลขหนึ่งทำไมชักแม็กหลุดวะ ชักแม็กทองหลุดเลย
ยิงดิยิงดิซื้อน้ำวิ่งก่อน
กูไม่ชักอ่ะ
เฮีย มามึงมากับกูก่อนมึงมามึงมามึงมา ไอ้เฮียเมื่อกี้มึงทิ้งกูหลายรอบแล้ว โอ้โห
สติ๊กเกอร์คนเดียวมันเอาเซ็ตมาแจกเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โหชิบหายแล้ว
ช่วยยิงเขาดิเหี้ยเพื่อนเราก็มีค่าเว้ยมึงไม่ช่วยเราจะเก็บ
ล่าสุดกิจกรรมแจกของ
ไอ้ยิงช่วยเขาดิ
ก็ยิง
เอ้ย
นี่ไงตายละ
แม่งเอ้ยจะอะไรเป็นอะไรเว้ย เฮ้ยทำไมกูซองกูยิงใครไม่ตายเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะที่กูยังยิงไม่ตายเลยเอ้ย
พวกมึงมีตัวข่าวกันเยอะจังวะ
เดี๋ยว ใช่ปะเนี่ย
มีตัวข่าวกันเยอะจังวะ
มันฟาร์ม GC ได้
โอ้โหยิงไม่ตาย
ก็รู้แต่มันตั้ง100 ล้านเลยนะ
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
มึงเห็นไหมล่ะคนตกปลากี่คน นักตกปลาออนเป็นร้อยเลยดูดิ
โอ้โหกูจะตายฮะ
เฮียเซิร์ฟเข้ามาแม่งโอ้โหเอา10 คนเฮียตกปลาไปแล้ว10 คนเฮีย
แล้วตกปลากันเหรอ
ที่แล้วมีประมงเยอะ
เอ้ยแต่กูยิงมันไม่เข้าเลยเหมือนกูยิงมันไม่เข้าเลยเว้ย
หลุดอีกแล้วกูไม่เล่นแล้วลูกซองอ่ะไอ้เหี้ยเล่นแล้วหลุดกูมาใหม่เพื่อนเล็กหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูถือลูกซองหลุดเลย ตีมาใหม่นะเพื่อนเล็กหนึ่ง
เนเกอร์มันยิงไม่ตายหรอก damage มันไม่พอเฮียเซตแม่งถึกชิบหาย
จริง
ครับ
ตีมาหน่อยเพื่อนเล็กหนึ่ง
มาเด้ลงมาเด้
ถึกจัดแล้วว่าถึกชิบหาย ไปตีมาหน่อยเลยสวย
ไม่อยู่ข้างบน
เฮ้ยพิกเกอร์ สุดท้าย
โอ้โห ไม่ไหวเลยคลิปเนี้ยกูไปหา1-1ดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยคุยไอ้เหี้ยปืนเหมือนปืนกูยิงใครไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยบ้าเปล่าวะครับทุกคนก็เดี๋ยว1-1ดีกว่าไม่ไหววะเดี๋ยวเก็บน้ำวิ่งก่อนครับ1-1ดีกว่าทุกคนไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยไปโซนแม่งไม่ไหวไอ้เหี้ยแม่งโหดเกินเหมือนปืนผมยิงใครไม่เข้าเลยไป
พิกเกอร์แตกอะ
โอ้ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเลือดเยอะจังวะ เลือดมันบัง โอ้ ไอ้เหี้ย มาเด้1-1ก็พอไหวอยู่ โอ้ไม่ไหว โอ้โห โอ้โห มา เล่นดีๆละ ไอ้เหี้ยต้อง1-1ว่ะคลิปนี้ เหี้ยไม่ไหว โอ้โห ไอ้เหี้ยขนาดกูมีสัตว์เลี้ยงอะเนี่ย มึงโหดจังวะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยมันวัดนานปะวะวัดนานไปป่ะแอดมินเหี้ยไม่ใช่ละ โอ้โหเลือดเต็มจอเลยเหี้ย แอดมินแก้ได้ไหมวะ แก้ให้มันเลือดน้อยๆอ่ะทำได้ปะ เหี้ยเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เนี่ย โอ้โห มาดิ มา มา โอ้ ไอ้เหี้ยวัดนานจังวะ damage มันน้อยเหรอวะ ไอ้มินแก้หน่อยนะ ปรับ damage หน่อยเว้ย โอ้มองไม่เห็น เฮ้ยมันพิ้วจังวะเอวไหวอ่ะเอวพิ้วจัด โอ้โห โอ้ไม่ไหว มาเลย โอ้ยเหี้ย
โอ้สัตว์เลี้ยงถึกเกิน
<laughs>
ใครไหว
ไหว โอ้ยมันคมจังวะไอ้เหี้ยมันก็ โอ้โหมันคมจังวะ มันเอามาตามมาตบกูยัน1-1เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ผมพลาดเองเหี้ยช็อตนี้ไอ้เหี้ยพอไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาเล่น1-1มันก็ยังตามมาตบกูไอ้เหี้ยพอแล้วคลิปนี้แม่งไม่ไหวว่ะ โอเคไปเจอกันคลิปหน้าแล้วทุกคน
Forget what they doing, keep on.